อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เมนูไก่ดำตุ๋นยาจีน มะนาวดอง ขั้นตอนแรกเตรียมส่วนผสมก่อนนะครับ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เกลือลงไป ใส่เครื่องตุ๋นยาจีน ใส่ไก่ดำ ใส่ผงปรุงรส ใส่ซีอิ๊วขาว ช้อนฟองออกให้หมดนะครับ ใส่ฟักแก่ลงไป ค่อยๆใส่ระวังกระเด็นนะครับ ใส่พริกไทยป่น คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับ ถ้ายังมีฟองช้อนออกให้หมดนะครับ ใส่มะนาวดองลงไป ปิดฝา ตั้งไฟ ตุ๋นจนให้ทุกอย่างเข้าเนื้อเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ โรยหน้าด้วยผักชี อีกนิดหน่อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมรับประทานได้เลยนะครับ